สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่าน นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านไหนที่ ชื่นชอบนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 19 นะครับวันพฤหัสบดีนะครับที่ 19 เดือนตุลาคม 2566 นะครับผมจะพามาชม ในส่วนของตัวแรกเลยนะครับเป็นตู้วาเทคนะครับ WT 181 นะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาอยู่ 8 ใบนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตู้พร้อมดอกนะครับของบริษัทนะครับตู้วาเทคก็ถือว่าเป็นตู้ยอดนิยมนะครับระดับต้นๆของเมืองไทยเราเลยนะครับวงการหมอลำวงดนตรีใหญ่ๆนะครับนิยมใช้กันนะครับเป็นสูตรเทอร์โบนะครับ รุ่น วาเทค WT 181 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่ 8 ใบนะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ายังมองหาตู้พร้อมดอกนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ ตะแกรงปั๊มโรงงานพร้อมฟิลเตอร์สวยงามมากนะครับสำหรับ ตู้เซตนี้นะครับก็ถือว่า เป็นตู้ที่สภาพสวยนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ไม้อัดแท้นะครับสีโจตันนะครับสีระเบิดโรงงานนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับเอาไว้ใช้งานนะครับใบละ 12,000 บาทนะครับใบละ 12,000 บาทนะครับ WTV นะครับก็ถือว่าเป็นตู้ ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ วาเทค นะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานะครับผมก็เลยหยิบยกนะครับมารีวิวให้ พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่องทาง Facebook นะครับพิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE นะครับ add ไลน์มาได้นะครับ 0874217464 นะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ add ไลน์มาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ วาเทค WT 181 นะครับใบละ 12,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เอกซาวนะครับมีอยู่ 2 ใบนะครับเอกซาวนะครับเป็นตู้เปล่านะครับสำหรับตัวนี้สูตรเทอร์โบนะครับตู้เอกซาวตัวนี้ใบละ 2,500 บาทนะครับเป็นสินค้ามือ2นะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแบรนด์ร้านนะครับ PN Audio นะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับสำหรับตู้แบรนด์ร้านนะครับฝากพี่ๆสมาชิกราคาถูกๆราคาบ้านๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ 2,600 บาทนะครับไม่รวมสเปคคอนหลังนะครับตัวนี้ถ้า ใช้ Speakon หลังนะครับเอา Speakon นะครับด้านหลังก็จะบวกอีก100นะครับเป็น 2,700 บาทนะครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตู้เบสเทอร์โบนะครับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ30 ใบนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจตู้มือหนึ่งนะครับสูตรเทอร์โบ18 นิ้วนะครับสำหรับตู้ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับป้ายสีเขียวนะครับน็อตซาวซิสเต็มนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ตู้ยอดนิยมนะครับทางภาคอีสานเราเลยนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับยังมองหาตู้มือหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้งานครับตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้ตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับไม้อัด20 มิลแท้นะครับสาดสีระเบิดสวยๆนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอมีจำหน่ายนะครับผมเผื่อท่านไหนที่ยัง สนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของตู้เบสของช่างน็อตนะครับ มีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้ใบละ 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทไม่รวม Speakon หลังนะครับบวก Speakon หลังบวกอีก100นะครับตัวนี้นะครับเป็น 2,800 บาทนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ BV นะครับ BV ของช่างน็อตก็มีนะครับราคาเท่ากันนะครับ มาดูในส่วนของปริมาตรกันบ้างนะครับตัวนี้กว้าง 57 นะครับผมกว้าง 57 สูง 80 ลึก 80 นะครับในส่วนของความสูงความกว้างความลึกนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็จะเป็น beam นะครับ beam 250นะครับตัวนี้ คู่ละ 12,000 บาทนะครับ250นะครับ 12,000 บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ mix analog นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ mix analog นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยามาฮ่าแท้นะครับตัวนี้ 4,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเกตนะครับยามาฮ่าตัวรุ่น MG16XU นะครับตัวนี้ ตัวก๊อปนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ยามาฮ่า O1 นะครับก็มีตัวหนึ่งนะครับกึ่งดิจิตอลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดเครื่องปรุงนะครับ EQ Cross นะครับ Effect นะครับ Compressor นะครับก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของ smoke นะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับสำหรับ smoke นะครับตัวนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ วาเทค นะครับ 3,600 VZ นะครับ Switching นะครับตัวนี้มีพอให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับในส่วนของ Microtech 3,600 VZ นะครับแท่นละ 14,000 บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ วาเทค 5,000 RMS นะครับ 25,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ CHM นะครับผม Power Amp แรงๆนะครับ CHM HK 4,000 นะครับเหลืออยู่ 1 แท่นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอกซาวนะครับ Power Amp รถแห่นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับแอมรถแห่นะครับ A 9000นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ 26,500 บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp 4 Channel นะครับ AJ นะครับ J l e Audio นะครับ 19,500 บาทครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ Power Amp ราคาถูกๆราคาบ้านๆนะครับก็มือ2นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็น Modify นะครับหลายซีรีส์หลายรุ่นนะครับสำหรับ Modify นะครับ PXS 1000 นะครับ PXS 1000 ตัวบนนะครับผมตัว MK Mark II นะครับราคาถูกๆนะครับเอาไว้ขับเสียงกลางขับ มอนิเตอร์ขับแหลมได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเซกิว่านะครับตัวนี้ แท่นละ 3,500 บาทนะครับรุ่น S 2004 นะครับมีอยู่ 3 แท่นนะครับวาเทค นะผมตัวนี้วาเทค 3,600 RMS นะครับ มีอยู่ประมาณ 3-4 แท่นนะครับเราก็จะเป็น 2,400 RMS นะครับ 3,600 RMS นะครับท่านี้ราคาแท่นละ 17,500 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็อากาศขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ